นี่เปิดตรงร้านอีกรอบนึง เฮ้ยวันนี้เปิดเข้าสู่ตลอดเลย หนาน้ำตาลพอดีเลยอ่ะเรียบร้อยน็อก
เฮ้ยเบา เบา กูพิผ่าแล้วไง
โอ้โหหกแต้มต่อให้อีก
โอ้โห ตายแล้วเละเทะหมดแล้ว
หนักดีมาก
โต๊ะเลยอย่างนี้ มาไม่เป็นไรคนละเซต ให้ชนะคนละเซต ไม่ดีแล้ว
ดี
สายถึงหัวจะไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอย่างนี้
นึกว่าน้ำเงิน
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเลย
ถอย โอ้โหเหลือ
โอ้โหเกือบดีนะ
แล้วพอกลับมาถูสกูถอยตีสวน
นี่โอ้โห เขาหมดเราต้องสู้เขาหมดเราต้องสู้ นี่กินแดงหลุมกลางโอ้โห กำลังมากำลังมา
โอ้โห
เผื่อลงเผื่อลงเผื่อลงโอ
โอ้โห้
ย กำลังมา ตรงนี้ โอ้โหถ้าลงได้ดำต่อ
เกือบไปแล้ว
ทั้งหมดรวมยี่สิบห้าเป็นสามเอ็ด โอ้โหไปเลยนัด โอ้โหถ้าลงแม่งต่อเบรกมาเลย
ไปที่ที่
เกือบจอครับ
โอ้ยไม่ลง
ดูลูกวางนกโอ้โหโคตรโลกขึ้นมา โอ้โหงงไปเลย หายขอโทษ โอ้โห ผิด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 
โดนมือ โอ้โหพอดีเลยไงน้ำหนัก
ขาดจะเตะแรง โอ้ย น่า
ผมปวดฉี่ไงผมผมทิ้งไม้
สาม อ่านใจให้รักของ เอาวางหนึ่งนกแล้วนะ โอ้โห
พอดีเป๊ะ
นิดเดียว
คิดอยู่ในใจแล้วสู้ไม่ลงลูกนี้ต้องควักแน่เลย แล้วเหลี่ยมเนี่ย
ใส่ค่าไฟเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยลงไปเฮียเฮียเฮีย เฮ้ยบอลลงไปได้แล้วนี่ของจริงของแท้ของแท้
ไม่ลง
เนี่ยไปเยี่ยวได้เลยบางทีไปเยี่ยวได้
ต้องวางลูกนะ
นี่ครับแจ็คสองสามรอบ
หวาดเสียวอ่ะเล่นอะไร โอ้โหเล่นจะวางสามลูกสุดท้ายเหรอ
ตบเลย
เฮ้ยต้องวางเลย
ไอ้เหี้ยไปไปไหนไปไหนไปไหน
ตบได้ไงตบ
ไม่เป็นไร
โอ้โหวันนี้ ยอม ยอมแพ้อย่างนี้เลยเหรอ ปิดไฟครับ